ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
พระครูแจ้จัดพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าไตร เพื่ออุทิศถวายสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หรือสมเด็จช่วง อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำ ที่บริเวณชั้นสองศาลาการเปรียญหลังคู่วัดบางพลีใหญ่กลาง อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ คณะพระภิกษุสงฆ์วัดบางพลีใหญ่กลางได้จัดพิธีทำบุญบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานทอดผ้าไตร เพื่ออุทิศถวายสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หรือสมเด็จช่วงอดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ หลังละสังขารแล้วเมื่อวันที่แปดธันวาคม สองห้าหกสี่ จากอาพาธมานานหลายปี สิริอายุ เก้าสิบหก ปี ผู้ทรงพระคุณต่อวัดบางพลีใหญ่กลาง โดยมีพระครูปลัดสุวัฒนศิลคุณพระครูแจ้ เจ้าวาดวัดบางพลีใหญ่กลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีนายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการเป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนายชโอดรุ่งเรือง นายภูมินทร์ขวัญเมือง และนายโสพลมหาบุญ ไวยาวัจกร นายทศพรถือพุทธา ผู้อำนวยการสพปสมุทรปราการเขตหนึ่ง นายเสนชัยนิยันตัง รองผอ.สพปสมุทรปราการเขตสอง พันตำรวจเอกวิโรจน์ตัดโสผู้กำกับสภ.บางพลี พันตำรวจเอกอาชานัยแสนสุข รองผู้กำกับสอบสวนสภ.บางพลี ตลอดจนข้าราชการตำรวจคณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลบางพลี และอุบาสกอุบาสิกาเข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง
เอาเลย วางตามเป็นเจ้าวาดวางยังไงก็วาง ต่อไปเชิญเทวายุทธวางทั้งสามครับ พอตำแหน่งไปแล้วเหรอ พอที่จะพอตำแหน่ง พอแล้วนะ ได้ทำบุญทักษิณานุปทาน เพื่ออุทิศถวายให้กับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหารัชมังคลาจารย์ อดีตเจ้าวาดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ทำไมวัดบางพลีใหญ่กลาง ถึงต้องจัดทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล อุทิศถวายให้กับท่าน สาเหตุก็คือ ท่านได้เดินทางมาที่วัดบางพลีใหญ่กลาง เป็นเวลาหลายสิบปีมาตลอด โดยเฉพาะการตั้งชื่อ ทั้งวิกพระนอน และ พระมหาเจดีย์ พระพุทธรูป ตามสถานที่ต่างๆ เช่นโรงเรียนบางพลีราชบำรุง โรงเรียนวัดน้ำแดงวัดบางพลีใหญ่กลางเตรียมปริญญานุสรณ์ โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว โรงพยาบาลบางพลี ท่านเป็นผู้ตั้งชื่อ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด